สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง HDB Channel นะครับผมวันนี้ตามปกคลิปเลยก็จะมา บอกวิธีง่ายๆในการลบ noise หรือเสียงรบกวนนั่นเอง ภายใน10วิเท่านั้นนะครับผม เรามาฟังเสียงต้นฉบับกันเลยนะครับผมว่ามีเสียงรบกวนอะไรบ้าง สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ HDB Channel นะครับวันนี้ก็จะมาบอกวิธีง่ายๆในการลบ noise นั่นเองนะครับ ก็จะมีเสียงคลื่นรบกวนมากมายเลยนะครับผมเพราะตอนที่ผมอ่านเนี่ยก็จะมีเสียงไม่ว่าจะเป็นเสียงโทรทัศน์จากห้องข้างๆเสียงฝนตกนะครับผมก็เสียงอื่นๆอีกมากมาย แล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนการลบ noise นะครับผมจะทำภายใน10วิเท่านั้นไม่ถึง10วิครับผม จับตาดูดีๆนะครับผม เสร็จแล้วนะครับผมเห็นได้ว่าคลื่นเสียงรบกวนเนี่ย หายไปเลย งั้นผม จะมาสอนทุกคนเลยนะครับผมว่าทำไง ขั้นตอนแรกนะครับผมก็ให้เลือกตัวคลื่นนะครับผม แล้วก็ไปที่ Effect เลือกตรง Noise Reduction Restoration นะครับแล้วก็เลือกอันแรกเลย Capture Noise Print นะครับหรือ Shift P นั่นเอง แล้วก็กดโอเค หลังจากนั้นให้กดคลิกซ้าย2ครั้งนะครับหรือ Ctrl A นะครับ ก็ไป เมนูเดิมเลยแล้วก็ เปลี่ยนตรงตัวเลือกนะครับเป็น Noise Reduction Process นะครับหรือ Ctrl Shift P กดเข้าไปแล้วก็ Apply นะครับ ครับผมก็ง่ายๆแค่นี้เองนะครับในการลบเสียงรบกวนหรือเสียง noise เวลาไม่ถึง10วิเท่านั้นนะครับผมก็ ง่ายแค่นี้เองครับผมหลังจากลบ noise แล้วนะครับผมเรามาดูกันว่าเสียงจะเป็นยังไงนะครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ HDB Channel นะครับวันนี้ก็จะมาบอกวิธีง่ายๆในการลบ noise นั่นเองนะครับในขณะที่ผมถ่ายทำนะครับผมใช้เป็นไมค์ของ Oker OE 108นะครับก็ค่อนข้างมีประสิทธิภาพที่ดีกันเลยทีเดียว ก็วันนี้ก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมหากคลิปนี้มีประโยชน์ต่อคุณก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆดูและกด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ